พีที่สามครับถึงที่พักแล้วเจ้าหลาว ทอแสงรีสอร์ทนะฮะ อันนี้ก็นางแบบนะครับ ทุกคลิปนะฮะทำตาเหลือกแล้ว <laughs> น้องพอสล่ะ โอ้โห จากที่เล่นกับสาวๆไปสองคนนะครับก็ได้ กลับสู่ โรงแรมนะครับถึงแล้ว โอ ไอ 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 ก็โรงแรมนี้ก็กว้างนะนะกว้าง โรงแรมนี้กว้างนะครับก็ห้องที่พักนะครับก็ไม่มีประวัตินะครับต้องบอกไว้ก่อนนะไม่มีประวัติ นะครับ รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ฮะ <laughs> แต่ก็ไม่มีประวัตินะฮะเดี๋ยวดูวิวด้านนอกครับดูวิวด้านนอกนะฮะ ผมพานางแบบมา นายแบบกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องน้ำนะ วิวนะครับข้างนอกก็จะเป็นติดทะเลเลย วิวดีมากนะครับ นะเห็นน้ำทะเล ซัดสาดอยู่ด้านนอกนะฮะ ก็มีสระว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวก็ไปเล่นกันนะฮะ ทะเลไม่เล่นละเล่นสระว่ายน้ำแทน นะครับ เพราะว่าคลื่นแรงมากนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกอยู่ ส่วนน้องพอสเป็นไงบ้างน้องพอสโอ้โห ไม่ค่อยจะดื้อเลย <laughs> พี่พัดนี่มาทำไมเนี่ยมานั่งเล่นเกมใช่ไหมเนี่ย ก็ถ่ายไว้ดูนะครับตอนนี้ก็ สามขวบแล้วพี่พันธุ์กี่ขวบครับ สิบขวบหน้าเหมือนพ่อแล้วดู <laughs> ไม่ต้องซูมที่หน้าพ่อนะครับก็ดูที่หน้าลูกก็โอเคแล้ว ก็ดาราตอนนี้ก็ พร้อม จะออกไปถ่ายแบบแล้ว สวยจริงๆ อย่างที่ติดตามน้องพอสก็ติดตามแม่น้องพอสด้วยนะ ตอนนี้ก็จะลงในส่วนของ TikTok ลงช้าไปไหมฮะ <laughs> ลูกสาม <laughs> ลงตอนนี้ก็น่าจะ ลูกโตแล้วฮะ ดูจากพี่ Perfect นะครับก็โตแล้วนะครับ อ่ะพี่พอส คลิปนี้เป็นไงบ้าง ตอนแรกว่าจะถ่ายก่อนนะครับถ่ายตอนที่ห้องยังไม่รกนะตอนนี้รกแล้ว อ่ะพี่พอสถอดเกงทำไมครับเนี่ย ถอดกางเกงนะอ่ะบ๊ายบายหน่อยจบคลิปเพียงเท่านี้ อี พี ที่สามก็มีอะไรครับดูห้องนะฮะ มากันเด็กๆในห้องรกเลย โอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยจบคลิปจบคลิปบ๊ายบายหน่อย จบคลิปเพียงนี้บ๊ายบายหน่อย โอ้ยโอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับเบื้องหลังนายแบบมาแล้วนะครับนายแบบ Perfect นะครับ ก็ถ่ายกับคุณแม่ลงนะฮะ โอ้โห แสงยังไม่ได้นะครับ ใจเย็นครับใจเย็นฮะ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้อ่ะพี่พันธ์บ๊ายบาย โอเคครับ สวัสดีครับ